สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะฮะ วันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า BENELLI Leocino ห้าร้อย Trail นะฮะ แล้วคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ครับผม แปดร้อยกว่ากิโลเมตรเท่านั้น เป็นรถใช้มือเดียว สภาพโชว์รูมครับ ต้องบอกว่าโชว์รูมดีกว่า ป้ายแดงคงไม่ได้ต้องบอกว่าสภาพโชว์รูม จะสวยแค่ไหน แปดร้อย จริงไหมมาชมเลยครับผม เลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมาเพียง แปดร้อยหกสิบ กิโลเมตรเท่านั้น กุญแจครบ สอง ดอกแบบนี้ เห็นไหมครับ หัวโช้คเดิมสวยครับ ไม่มีรอยขันรอยสวิตแผงคอบนเดิมสวยไม่มีรอยนะครับ คันนี้คงเป็นแฮนด์เดิมนะครับ นี่ครับตุ๊กตาแฮนด์เดิมสวยเช่นเดียวกัน ประกับไฟฟ้าครับ ตรงสีไม่มีเลือนรางนะฮะ ปลอกแฮนด์เดิมครับ พร้อมกับโลโก้ BENELLI นะครับ กระจกไฟแฮนด์แต่งทรงกลมนะครับ มือเบรกมือคลัตช์แต่งสามารถปรับระดับได้ นี่ นี่นะครับ ทั้งเบรกทั้งคลัตช์แต่งเลยครับ ฝาเป็นกระปุกน้ำมันเบรกนะครับ สีไม่มีลอกล่อน ประกับคันเร่ง ตัวหนังสือไม่มีเลือนรางครับ ชุดสีถังเดิมครับ ไม่มีบุบ ไม่มีลักยิ้มครับสติ๊กเกอร์นะครับ warning ก็มีมาให้ครบ เบาะนั่งหนังเดิมครับ ไม่มีขาด ไม่มีรูอ่ะมีตรงนี้ครับ มีนี่ครับ มีในส่วนของด้ายนะครับ อาจจะมีหลุดลุ่ยบ้างนะครับ ตามอายุของเขานะฮะ ด้านหน้าครับ มีชิวหน้าแต่งนะครับ โคมไฟหน้าเดิมครับ สวยใสเหมือนใหม่ กระบอกโช้คคู่หน้าครับ ไม่มีไม่มีกระแทกรอยบุบด้านหน้าด้านข้างเลยครับ บังโคลนหน้าเดิมไม่มีแตกร้าวนะฮะ ยางหน้าหลังเดิมติดรถจากศูนย์ครับผม แปดร้อย กิโลเมตรแท้แน่นอน ขอบล้อด้านหน้าครับ ไม่มีถลอก ไม่มีดุ้งครับ จานเบรกด้านหน้าครับ เป็นแค่รอยครับ รอยกลึงเดิมยังอยู่เห็นไหมฮะ โอ้โห กระบอกโช้คล่างฝั่งขวาครับ ไม่มีรอยหินครับ คันนี้มาพร้อมกับกันล้มล้อหน้าแต่ง คาลิปเปอร์หน้าเดิมนะครับ จาก BENELLI คันนี้มาพร้อมกับการ์ดหม้อน้ำแต่งด้วยนะครับ โอ้โหครับ ดูดูคอท่อด้านหน้า สวยใสเหมือนใหม่ ไม่มีคราบขี้ดินนะถึงหน้าเครื่องด้วยนะครับ แห้งๆ ใสๆแบบนี้เลยนะครับ กันล้มด้านข้างแต่งครับ ฝาวาล์วเดิมสวยครับ ไม่มีรั่วซึม ไม่มีคราบคาวนะครับ สีเครื่องเดิมนะครับ ไม่มีจืดจาง แข้งเครื่องฝั่งขวา ไม่มีรอยล้มล้มแปะ อ่า พักเท้าเดิมครับ ไม่อ่า แล้วก็มีขาเบรกหลังครับ ไม่มีคด ไม่มีงอครับ คันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมนะครับ มาฟังเสียงท่อคันนี้กันหน่อยครับ สตาร์ทติดง่ายครับ รอบเดินเบานิ่ง อัตราเร่งเป็นยังไง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งครับผม ไม่มีสะดุดเลย สวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มบุบกระแทกด้านข้างนะฮะรอยเก็บงานไม่มีครับจานเบรกด้านหลังก็เป็นแค่รอยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับขอบล้อหลัง ไม่มีถลอกไม่มีดุ้งเช่นเดียวกันนะครับยางหลังเต็มครับแปดร้อยกิโลเมตรแท้นะครับย้ำเลยฮะ นี่ไฟท้ายเดิมบังโคลนหลังเดิมครับนี่ไฟท้ายเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับมาถึงนี่ครับกันดิดล้อหลังเดิมรถคันนี้มาจากจังหวัดภูเก็ตครับผม เรารับซื้อทั่วประเทศนะฮะบอกงี้ โซ่เตอร์เดิมๆครับติดรถมาจากศูนย์เลยครับคันนี้อ่าสวิงอาร์มฝั่งซ้ายเดิมครับไม่มีบุบกระแทกด้านข้างเก็บงานต่างๆไม่มีครับพักเท้าเดิมสวยคันเกียร์ไม่มีคดไม่มีงอครับแกนเครื่องฝั่งซ้าย ไม่มีอะไรล้มล้มแปะนะครับกันล้มเดิมสวยครับ หน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับผม แห้งใสเหมือนใหม่ครับท่อยางเดิมไม่มีบวมนะฮะ อ่ากระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยนะครับแล้ว แล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับเป็นไงครับ BENELLI ห้าร้อยอ่า Leochino ห้าร้อย Trail คันนี้ครับแปดร้อยกิโลเมตรแท้แบบนี้เราขายเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นดาวน์เริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับผมใครหาอยู่ครับสำหรับรุ่นนี้ครับบอกเลยว่าต้องรีบมาจัดครับตัวนี้หายากด้วยเราเรียกไมล์นี้แปดร้อยกิโลเมตรยิ่งหายากเข้าไปใหญ่นะฮะใครชอบรุ่นนี้สเปคแบบนี้ครับต้องมาคันนี้ครับ Thundersuperbike พระรามห้าแล้วเจอกันครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ